ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหน
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
อุ๊ยใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหใช่สิลืมกันไปแล้วคือ
ฮะ อะไรเหรอครับ
รักเรามันเก่าไปแล้วใช่ไหม
ฮะไม่อะอะรักเราอะไรอ่ะคืออะไร
อืมอืม
คืออะไรเหรอ
หายไปไหนมาครับ
ไม่ได้หายก็อยู่ตลอด
เรามาทวงเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงเดิมครับ
เพลงเดิมคือเพลงไหน
เพลงเพลงเพลงไอ้นั่นน่ะ
เออ
เพลงที่ที่ที่คุณชอบร้องอ่ะ
เพลงไหนอ่ะ เราเคยร้องให้คุณฟังด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่เพลงเมลโบน
เมลโบน เมลโบนนี่เพลงอะไรอะไม่รู้จักเลย
เอามันมันอ่านว่าอะไรครับ เมลบีเมลเบิร์น
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
มันอ่านว่าอะไรวะ
อีกนิดนึง
เราเราเปิด Google แป๊บมากันละ
เอาถึงกับขั้นเปิด Google เลยเหรอ
ใช่ครับ
เปิดเสร็จยัง ไม่เห็นควักโทรศัพท์เลย เปิด Google ยังไงเนี่ย
เปิดก็ได้ เมลเบิร์นใช่ไหม เบเมลเบลเบลฮะ เมลฮะมันอ่านว่าอะไรอะไรนะ เมลเบิร์น
เบอร์มันแปลว่าไม่ไม่เผาไหม้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เอา เมลอะไรครับ
หึ
เมลเบิร์น
แล้ว ใช่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่า
เมลเบิร์นใช่อันเนี้ยใช่แหละ
อ่ะฮะทำไมเหรอเพลงนี้ทำไมเหรอ
ร้องให้ฟังหน่อยครับ
มันไม่ใช่ชื่อเมืองเหรอไม่ใช่ชื่อเพลงเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นชื่อเพลง
ถ้ามันไม่โดนถ้าถ้าไม่โดนยิงอะมันไม่เล่นเว้ย
ทีมไหน
แล้วคุณอยากฟังเหรอคะ
เลขอะไรนะ
ใช่ครับ
มาแค่ไหน
สุด
สุดแค่ไหน
สุดสุด สุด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 เลย
เออ
อันนี้คือสุดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยโทษทีกดผิด เออเออ
เอ้ยถ้าสมมติว่าร้องเราจะให้อะไรอ่ะ
เรามีของให้ครับแต่ว่าเราไม่บอกต้องร้องก่อน
ให้อะไรบอกมาก่อนถึงจะถึงจะร้องให้ฟัง
บอกก่อนมันมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ
คือเรากะเซอร์ไพรส์เหรอ
ไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอไอซีก่อนดิไอซีกำลังมาตู้
มันเอามันมาทำไมอ่ะ
มันเอามันเอาเงินแดงมาให้เราอะ
อ๋อ ฝากไว้กับมันก่อนก็ได้เดี๋ยวของมึงเท่าไหร่ของมึงสี่ร้อยแปดสิบใช่ไหม
สี่ร้อยแปดสิบ
เออมามา
จะร้องตรงนี้เหรอคะ
อย่าไปร้องตรงไหนครับ ร้องที่บ้านคุณไหม
ฮะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูโอนเงินให้ลุงท็อปแป๊บ
ฮะ ร้องที่บ้านทำไมทำไมต้องร้องที่บ้านอ่ะ
เอา ก็ตรงนี้ก็ไม่ร้องจะร้องตรงไหนครับ
แล้วมึงโทรบอกมันว่าเอาเอาเงินแดงเข้าตู้เลยเดี๋ยวก็เอาให้
เออตอนนู้นก็ได้
ไม่ให้ฟังอ่ะปิดเสียงอะดิอะดิก็ไม่ฟังเลยอะดิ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 ก็ไม่ให้ฟังอ่ะเนาะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้าง
เราเป็นตลกปะเนี่ย เออดี
อ้าวไม่ใช่เพลงนี้เหรออ๋อโทษเขาทำจำผิดจำผิด ไม่ร้องอ่ะ
นะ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 
ทำไมทำไมแบบเวลาคุณแบบ คุณขอให้เราแบบคุณแบบนิ่งนิ่งจังเลยอ่ะเออดูแบบ ไม่รู้ดิ
ก็เราไม่ใช่ คนที่มาจีบคุณแล้วก็มาอ้อนคุณไงเวลาอยากได้อะไรอ่ะ ใช่ไหม เวลาแบบผู้ชายอยากได้อะไรมันก็แบบ ก็ต้องอ้อนแล้วก็แบบพอได้เสร็จก็ ก็ เป็นเหมือนเดิม เราก็เป็นเหมือนเดิมตั้งแต่ เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นอะ อะไรอะไรลามกอีกแหละเอาอีกแล้วโอ๊ยพี่เหนื่อยวะน้อง มันคือมันไม่ได้มีอะไรเลย
เพราะร่างมันเกินจะอธิบายคนสวยอย่างเธอคงเข้าใจดี
ปิดกามแล้วแหวว
เออผมยี่สิบเก้าปีจากพี่นิกกี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ คือโอ้โห
อืม
คุณหลับหรือเปล่าครับเนี่ยตอนที
ฮะ ไม่ได้เราก็เห็นคุณเงียบอ่ะ
เอาเมื่อไหร่จะร้องครับ เราฟังอยู่ครับ เอา <laughs> พี่ชอบอ่ะน้องโอ้ย
ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เราแสงงดงามแบบนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้โตขึ้นตอนตะวันพอตกเย็นนั้นก็มาเต้นรำกัน Six in the morning ไม่ต้องรีบนอนเพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so Oh มานั่งชิลเบียร์ที่ริมหาด ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้หรือเพราะมีเธอข้างกันตัวเริ่มดำและหน้าเริ่มแดงหรือเพราะเราโดนแดดแรงๆแต่เราไม่แคร์ไม่สนเพราะเรานั้นมีความสุขมากล้น Oh six in the morning ไม่ต้องรีบนอนเพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so
เพราะชิบหายเลย
เดี๋ยวก่อน ฉันไม่อยากเพิ่งไปเลยเธอ เดี๋ยวก่อนมิสเขาตั้งแปดเบอร์
เพราะจัดเลยอะเพราะแบบ
เดี๋ยวก่อน ตอนนั้นเรารับเกาะช่วยพยุงเธอดันจูงมือเออสุดเธอเพราะหานกยูงเจอหยุดแล้วมันหยุดจ้อง
ง
เธอคุ่อยๆหยิบกล้อง
ย
ตัววัดแสงมันบกพร่องแล้วเธอก็หันมาถามกด Sunny Sixteen แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ท่อง
ครับ
มาฟึชแต่มันเข้าตา เอ้ย เธอหันมา เอ้ยหัวเราะเฮฮาอ้าวเฮ้ย นี่มันจิตวิทยา เธอไม่ได้จะถ่ายนก เธอแค่หลอกถ่ายฉันอยู่นี่นะ
งู ย น่ารัก
เอ้ย ตาย นอนกิ้งในทราย โอ้ยโคตรสบายแล้วไม่ต้องรู้สึกผิดข้าวน้อยขึ้นซัดทั่วออกแรงกาย With me มันช่างพอดี When you with me and I feel oh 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 when you with me มันช่างพอดี When you with me and I feel oh oh
น่ารักจัดจัด
ah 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 oh I love you so Six in the morning ไม่ต้องรีบนอนเพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดแล้วฟังหัวใจ Oh I love you so
โห
จบแล้วครับ
โห พอจัด ก็ดีครับ เสียงดีครับ เพลงขาวจังเมื่อคืนจังอะ
ใช้เสียงดีเหรอ ไม่คะ
จบแล้วเหรอครับ เพราะอะไร
ฮะอะไรนะคะ
จบแล้วเหรอครับ
จบแล้วครับ ทำไมอ่ะมันมันมันเหมือนยังไม่จบเหรอคะ
ใช่ครับมันเพลินจนฟังจนแบบอยากจะฟังอีกรอบอีกสักร้อยรอบก็ฟังได้อะไรเงี้ย นึกว่าร้องครึ่งเพลงซะอีก
ร้องเต็มเพลงแล้วเนี่ยจบเพลงแล้วครับ จบเพลงแล้ว จบเพลงแล้วงั้นคุณร้องให้เรามาฟังบ้างดิ
เราร้องเพลงไม่เป็นครับ
ไม่เชื่อ
เราชอบฟังเพลง เราไม่ได้ชอบร้องเพลงซะหน่อย
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ เพลงช้างก็ได้
อืม
แค่แบบช้าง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 แค่นี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับเราร้องไม่เป็น
งั้นท่องแทนก็ได้
คนหนึ่ง ไม่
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 มาใครครับ
ไม่ มากับน้องครับ
เราแล้วร้องอยู่ไหนครับ
น้องเหรอ น่าจะรอที่รถครับ
น้องหรือแฟนครับเอาเลยดี
น้องในแก๊งครับ
อ๋อ เราถามอะไรหน่อยดิ
ครับ
มีคนจีบปะ
ทำไมอ่ะทำไมถามแบบนี้อะครับ
มีคนมาจีบบ้างปะครับ
มีครับ
แล้วชอบเขาไหม
เรายังตอบไม่ได้หรอกครับเราก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะ เพราะบางทีเราคุยไปเรื่อยๆเขาอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ถูกไหม
หมายถึง
ฮะ หมายถึงเวลาเราคุยกับใครสักคนไง
แล้วสมมติถ้าเราจีบจะชอบเราปะ
อืมคุณน่าจะมีคนคุยเยอะแล้วอ่ะไม่ดีกว่าครับ
หยอกเล่นหยอกเล่น เรารู้แล้วว่าว่าโดนปฏิเสธอยู่แล้วแหละ คงไม่ตาต่ำมามองเราหรอกใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะครับ
เอา ก็เราคนชั้นต่ำอะ ใช่ไหม
แล้วทำไมต้องคิดว่าตัวเองเป็นคนชั้นต่ำด้วยอ่ะ
โอ้โหทำไมกูเจ็บจังวะเขาพูดแล้วกูเจ็บจังวะโอ้ย เออคนอย่างคุณไม่น่าจะมา สนใจคนอย่างเราหรอกจริง
คนอย่างคุณมันทำไมอ่ะ
ๆน่าจะแบบ ใครที่แบบ มาจีบก็น่าจะพาไปเดินแบบพวกทุ่งลาเวนเดอร์อะไรเงี้ย ดูเป็นคุณดูคุณเป็นคนโลกสวยดี ดูแบบโลกสดใสอะไรเงี้ย ใช่ไหม ก็ดูคุณแบบสดใส ทุกวันเลย เจอวันไหนไม่มีแบบเศร้าเลยนะ
คุณรู้ได้ไงว่าจะไม่มีวันไหนเศร้าอ่ะ
ก็ไม่เคยเห็นเศร้าเนี่ยครับ
อาจจะมีแต่ว่าไม่เคยมีใครเห็นหรือเปล่า
ทำไมครับ ไปเศร้าอยู่ที่ที่ไหนครับ ในในภูเขาหรือว่าในป่านะครับถึงไม่มีใครเห็นอะ
มันไม่ได้เศร้าในภูเขาในป่าหรอกครับบางทีก็เศร้าในใจเก็บไว้ในใจเงี้ย ไม่อยากให้ใครเห็น
เก็บไว้คนเดียวมันดีอะครับ
บางทีเก็บไว้คนเดียวอาจจะดีกว่าเอาไปบอกคนอื่นก็ได้ คนอื่นจะได้ไม่ต้องมาทุกข์ใจเพราะเราอ่ะ
อืม แล้วแล้วยังคุยกับเพื่อนเราอยู่ปะ เพื่อนเก่าเราดิ
ทำไมเพื่อนเก่าอ่ะ
ก็ไม่ได้มันไม่ได้เป็นเพื่อนเราแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพื่อนเก่าไงครับ ไม่เห็นมีอะไรต้องอธิบายเลยก็เพื่อนเก่าก็คือเพื่อนเก่า
ไม่รู้สิคะเขา
มันจะเข้ามาหาคุณอยู่ปะ
เขาไม่ค่อยมา ไม่ได้คุยนานแล้วอ่ะ
คิดถึงไหมคิดถึงไหม คิดถึงไหม ไม่เลย
มัน มันนานจน
จะเรามีคนใหม่แล้วอะค่ะใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะคือมันนานจน ไม่รู้ว่าจะเรียกความรู้สึกนี้ว่าอะไรอ่ะ จริงๆนะ
แล้วเขากลับมา ยังจะอยากคุยกับเขาอยู่ปะ
ก็ต้องรอดูตอนเจอเขาอะว่ารู้สึกยังไงอะ ถ้ามันไม่เหมือนเดิมก็คือไม่เหมือนเดิม
อืม
อืม
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราไปส่งที่รถ ไป
แล้วเราเราไม่ร้องเพลงจริงเหรอ
เราร้องไม่เป็นครับ
ไม่ ไม่ร้องเพลงจริงเหรอ
เราร้องไม่เป็นอะ
อยากฟังเพลงช้างอ่ะ เพลงเพลงเป็ดอาบน้ำในคลองก็ได้
เราร้องไม่เป็นครับ
หรือว่าเพลงเออ
ถึงร้องเป็นเราก็ไม่ร้องหรอก หึ
มีเพลงอะไรอีกอ่ะเพลงไก่ย่างถูกเผาก็ได้อ่ะ
no
ทำไมอ่ะ
no
no no เหมือนกัน
no
มีเพลงอะไรอีกอ่ะ
เพลงโลมาไม่ใช่ปลาได้ไหมครับ
ร้องดิร้องดิ
ไม่คุณอะร้อง
ไม่คุณนั่นแหละร้อง
ไม่
ร้องอยากฟัง
ไม่ no
อยากฟัง
no
no no อยากฟังครับ
no
อยากฟังครับ
ไหนน้องอะ
เอิ่มนั่นสิ
อะไรเดี๋ยววะ
ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ อ๋อโอเคแล้วเมื่อกี้ไปไงอ่ะ แล้วเมื่อกี้ไปไง โอเคครับ
ให้หมูก็แย่แล้วไม่ใช่หมูผมครับ
โอเคครับโทษนะครับ ฮะ ไม่เมื่อกี้ที่ให้รอไง ใช่ใช่ งั้นก็หลับไปเลย ครับ น้องไปรับน้องอีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ใช่ ใช่ครับ ทำไมทำไมเหรอ
อันนี้เราให้ เอาไว้พาคนที่ คุณรักไปโรงพยาบาลนะครับ เวลาเขาป่วย
โคตรซึ้งใจเลย ขอบคุณนะคะ
ครับเก็บไว้ดีๆนะ
จะเก็บไว้จน ฝุ่นก่อเลย
โอ้โหแสดงว่าไม่อยากดูแลดิ
หึ อะไรนะ
ถ้าปล่อยฝุ่นเกาะก็แสดงว่าก็ไม่ได้อยากดูแลไอ้ของชิ้นนี้สักเท่าไหร่
มันอาจจะมันไม่ได้หมายความว่าไม่ได้อยากดูแลค่ะ แต่ว่าอยากเก็บไว้ให้นานที่สุดแบบนี้หรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ต้องดูแลสิครับ ก็ต้องเช็ดก็ต้องทำอะไรใช่ไหม เอ้ยฝุ่นเกาะมันก็ไม่ใช่ของพิเศษอะดิครับ
อุ๊ย จะเก็บไว้อย่างดีเลยครับ
โอเครถอยู่คันไหนครับ
รถเหรอคะคันนี้ค่ะคันนี้อ่ะ นู่น นี่นี่คันนี้ คันนี้ คันนี้ คุณตาเหล่เหรอ
รถสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
คุณตาเหล่เหรอ
นึกว่าเป็นเป็นคนชอบขับรถซิ่งเหรอครับเนี่ยเพิ่งรู้
ไม่ไม่คือเรา
แม่สวยจริงเลย
คนคนละคัน คันนี้
เอา โทษที
คันนี้เขาคันนี้ คันนี้เขา
อ๋อโทษทีครับช่วงนี้เบอร์เบอร์ รถก็ขาวเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่หรือเปล่า ฮะ
รถก็ขาวอยู่เหมือนกันนะ
ไม่ก็ไม่ข่าวนะฝุ่นเกาะเนี่ย ดูดิ
ขาวจั๊วะเลยครับเนียนด้วย น่าทำมาดีอะ สีเนียนจ้ะครับแม่สวยจริงๆเลย ทำร้านไหนมาครับเนี่ย
ไม่ คะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
<laughs>
ทำไมคะทำไมล่ะคะ คือคือคืออยากได้
อ๋อรถรถขาวดีครับใช่ครับ
คือคืออยากได้แบบนี้
อยากได้ครับจะเอาครับ
จะเอาก็ไปทำนะคะไปทำแบบนี้นะ
จะทำที่ไหนครับ
ทำที่ที่อูไงเขา
ฉันฟ้องแน่
โอ้โห
ฉันฟ้องแน่บอกเลย
ขาวจริงครับทำอู่ไหนครับผมจะไปทำด้วย
โดนฟ้องแน่
ดูดิดูดิเอ้าว ไม่เห็นหรอกเราหันหลังอยู่
อืมแต่ว่ามองด้านหลังก็รู้ว่าเป็นคุณนะเอาจริงๆนะ
ไม่
หึไม่รู้หรอก เชื่อเราดิ
เออไม่ไม่เหลืออะ
จริงครับ จะไปไหนต่อครับ
จะไปขึ้นก่อครับ
แจ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โป้ดีครับ
นะครับพี่ลาโม
ครับ
สู้ๆนะครับขอให้ไม่ตก
อืมแน่นอนอยู่แล้วครับไม่ตกอยู่แล้ว
ครับผม
ครับผม
บ๊ายบาย
เอาไปครับ
ดูแลตัวเองด้วยครับ
ครับเหมือนกันครับ ในตัวเองดีๆเลยครับ
ไม่อยากดูแลตัวเองครับอยากโดนดูแลอะไรเงี้ย
อืมน่าจะมีสาวๆดูแลเยอะแล้วแหละมั้ง
ไปคิดซะแบบเนี้ย
ทำไมอ้าวก็ก็ไม่รู้ไง ก็อาจจะมีสาวๆเยอะแล้วก็ได้
มันก็มีแค่มันก็มีแค่หมูอะไรเราเนี่ยแหละครับที่ดูแลเราตอนเนี้ย
หมูอะไร
ใช่ เอา โอ้โห
แล้วว่าคุณ น่าจะโดนแล้วแหละ งั้นไปแล้วนะคะ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ฮัลโหลพี่แม็ก เบอร์เกอร์เจอเด็กที่คุยกับผู้หญิงด้วยแหละ
บ๊ายบาย <laughs>
งี้พี่ก็คุยกับเบอร์เกอร์ได้ใช่ปะล่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ